สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไป FC นะครับเดินทางนะครับวันนี้เดินทางมาบ้านพ่อใหญ่ยาว นะครับวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะครับบรรยากาศแดดดีดีท่านผู้ชมนะครับถ้าอยู่ในร่มก็ร่ม นะครับอยู่กลางแดดก็แดดฮ้อนท่านผู้ชมนะครับคำมาบ้านเฮาก็เย็นอยู่ครับผม งวดที่ผ่านมานะครับของพ่อใหญ่ยาวนะครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าแม่น นะเพิ่นให้8มานะครับให้8กับ9มา8นะครับแต่ว่าจับคู่พ่อเพิ่นบ่ได้จับให้83นะครับจับคู่ไม่เข้าแต่ว่าเลขเด่น เลขวิ่งเพิ่นถือว่าแม่นนะครับมื้อนี้พาเดินทางพามารับชมครับ งวดวันที่1ธันวาคม 2567 นะครับผมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วพ่อเพิ่นก็พุ่นละ คือนอนสว่างแท้เนาะแล้วเขาแล้วน้ำเราบ่ได้จังได เมื่อยล้าบ่พ่อ เมื่อยล้าเหนื่อยล้าว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า อยู่มุมเก่าคุณแม่นอนรถคุณแม่บ่เป็นหยังครับนอนพักผ่อนเลยคุณแม่เลย
เออ
นอนรถคุณแม่ เป็นหยังเฮ็ดหยังคือไอ้
ลาเอาเก้าอี้มาเพิ่นนั่งเนี่ย
บ่เป็นหยังแม่นี่นั่งนี่แหละนั่งคุยง่ายๆกับพ่อเพิ่น
บ่ล่ะบ่ได้นั่งสาดเด้
เอาสาดมาสาดมา
สาดน้ำแม่หมู
สาดสาดไม่ได้กวด
นั่งง่ายๆดิแม่ผมบ่ได้ย่าน
ป้าเนาะ
ใส่แมวหมูรวด
เปื้อนเด้อ เออ
ให้จอยเนี่ย
เออ
บ่จอยดอกพ่อใส่อ้วน
เอานี่ละ นอนบ่ฝันบ่แม่นอนบ่ฝันบ่
เอ้
โอ้ยหอดบ่ฝันจะมันได้
ย
อ่า
เลขจุ่มอยู่เข้าพรรษาโลดจุ่มวดบัดสิออกเขาบ่ถึก
อืม สวัสดีครับพ่อใหญ่ยาว
หวัดดี
สวัสดี
สวัสดี
หวัดดี
ค่
ครับพ่อ
หวัดดี
ะ
อ่า
โอ้ย
โอ้ยปวดแอว
อ่า อาดพุ่นน่ะสมุนนอนเฝ้าแม่
บ่โชคบ่โชค เออ
อืม
เอ้า
เฮ็ดมองเห็น
มีเทั้งหมาเทั้งแมวมันบ่นั่นกันบ่พอมันถือกันอยู่บ่
บ่ได้ ถือบ่ดี
แล้วเขาแล้วหน้าแล้ว
ตัวนี้แม่คืองามแท้บ่าวเฒ่า
แล้วแล้ว
รถเกี่ยวหรือคนเกี่ยวเหรอพ่อ
คนเกี่ยว
คนเกี่ยว
แมวเพิ่นแม่
ถ้าบ่ได้
คนเกี่ยวเลย
ถ้ารถ ถ้ารถเขา
โอ้
บ่ไหวเขากรอบ
เขากรอบ
คนเกี่ยวเลย
อ่า
สองมือก็เสร็จบ่หลาย
อ่า สองมือแล้วเกี่ยวสองมือ
สองมือ
เอางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
บ่เป็นก้าวแล้วแล้ว
นะครับ มาแปดอยู่ที่พ่อเนาะ
ก็มาอยู่มันมาบ่แซ่บบ่นัว
เขาว่า
บ่แซ่บ
แม่นอยู่ดิ หันมาพี่พ่อหันมาพี่มาอยู่ดินี่แปดนี่
บ่แซ่บบ่แซ่บ บ่แซ่บบ่แซ่บ
9กับ8คือบ่จับ83นะพ่อนะ จับ85 86เอาจับคู่บ่เขา
มันบ่เก่งดอกขามบ่เฮาจับคู่บ่เก่ง
อืม ครับ
เอาเจ้าผิดอันนั้นเพิ่นเด้อ
<laughs> เออ
ได้ยินบ่ล่ะ
เออ
หูบ่ค่อยดี
เอามาคือเก่าแล้วพ่อนะครับ
แต่จังว่าโอ้ย
อืม
มันจะบ่าวเฒ่ามันสิคิดฮอดอยู่บ่ว่าซั่น
เอา นะครับเลขหลักเลขเด่นเข้ามาอยู่เด้ เออ
มันมามันเฮาประกอบบ่ได้
แต่เลขประกอบเลขติดเข้าบ่เข้าซื่อๆ
อ๋อ
ท่านผู้ชมมีเขามีหลุดนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน
มันก็ ของธรรมดาล่ะมันของธรรมดา
ของธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
มันก็ซั่นมันบ่ถูกกับคนเฮามัน
แต่ว่า บ่มีไผฮู้ว่ามันจะออกตัวไหนท่านผู้ชมนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณ
บ่
เป็นของธรรมดา
เป็นสูตรคำนวณเฮามักเข้ากับจังไปหาหยิบลอตเตอรี่บ่
แต่เฮาเฮงมีหูมีตาเฮาย่างไปเฮงต่ำต่ออยู่
อืม
ว่านี่
แต่ว่า
ยังตำตุนอยู่
งวดนี้มันคือสิเป็น คันมาตัวนี้มันคือบ่งามจักเที่ยเด้
สัญจรที่พ่องวดนี่
ฮะ
สัญจรที่เชียงใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับจะเป็นจังได
มันจะเป็นไงล่ะ
สัญจรที่พ่อจะไหวบ่จะสู้บ่
เลือกแล้ว
อืม
คิดว่า
อืม
มันคือประกบยากแต่เลขตัวนี้คันมายามใด
จังไดคือว่าประกบยากตัวใดล่ะคือท่านได้ฮู้อยู่ว่าตัวใดล่ะพ่อ
จักคัก
มัน 5กับ6นี่มันมาเดี๋ยว
เออคือ หากับหกอืมมาแล้วหากับหกงวดนี่อืม
จักสิเป็นตัวใดเจอเท่านั้นเดี๋ยวจักสิประกบจังใดมันหูจัก
อ่า
เฮาประกบมามันก็บ่ได้ใกล้นี่แม่
อืม พันงวดแม่นคือแม่นคักแต่พ่อเขาทั้งบนทั้งล่างในงวดนั้นเนาะ สามงวด หลายงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเขาอยู่เด้เขาดีอยู่เด้เลยพ่ออืม
มันก็หามันจังใดล่ะ
อืม
แต่รอบนี้คิดว่า มันคือสิจับคู่จังได
อืม
เบิ่งเฮ็ดอย่างยากคืออย่างยากอยู่
ถ้าวิ่งนี่คือวิ่งหากับหกงวดเนี่ย
5กับ6
อ่า คือยากแต่น้ำจับคู่ว่าจะจับให้คู่ใด
จับคู่จักสิจับตัวใด คันเฮาจับตัวหนึ่งมันเป็นไปตัวหนึ่ง
ถือ มาถูกแล้วหากับหกนี่เด่นอยู่ดิพ่อ อืม
แต่ความมั่นใจนี่มันก็
อืม
เฮาสิใส่ตัวใดเท่านั้นล่ะ
อ่า
แต่ว่าคิดว่า
อืม
บ่รอดบ่อยากมา
จะจับใส่ตัวใดล่ะพ่อ
นั่นล่ะก็หานั่นมันสิจังใดเท่านั้น
อืม
จะมาคืดหน้าคืดหลังกูจะมาจับบ่แม่นแหล้วเจ้าของก็พอ
อืม
พ้อยไปนำนี่ว่าหั่น
อืมเอาไหมพ่อว่าเป็นหยัง นะครับ
ฝันก็บ่เป็นเงินเป็นคำเป็น
ฝันกับบ่แม่นเด้ธรรมดาแม่คือฝันแม่นอยู่แม่บ่ฝันบ่เดี๋ยวนี้
นี่ ว่าพระเราบ่ฝันจัก
โอ้
อืม
เที่ยล่ะ
ยบ่ฝันแต่ว่าบ่ได้เว้ากันโอ้ยฝันได้เป็นตุ่มเป็นโตได้ดูพอ
อืม อืม
แต่ว่างวดนี้นั่นมัน5กับ6นี่มันสิเอาตัวใด
อ่า จะจับใส่ตัวใดอืม
จับใส่ตัวใดซั่นนี่
อืม
มัน แต่ว่าคืออยู่เดี๋ยวนี้มันสิเฮ็ดจังใดเฮาจังสิถือแค่เที่ยซั่นนี่เนี่ย
อ่าเอาตามสูตรได้ตัวใดละพ่อตัวติดตามสูตรก็ได้ก็จับใส่ตามสูตรไปเลย
ก็จะเอาตามสูตรนั่นแหล้ว
อืม ครับจับตามสูตรอืม
ก็จะเอาว่า60
60 60
60แล้วก็63 62 64
60 63 64ถ้าลักหกเนี่ย ลักหาได้พ่อ
5นี่ก็จะว่าจะเอา5 2 5 3 5 4ไปจังซั่นดิ
อืม
มันสิเป็นไปได้บ่
อืม52 53 54อ่า
เองล่ะว่าคืออยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
แต่ว่าบ่ได้จับใส่คือกันกับลักหกแมันบ่
บ่
คนเอาคือบ่จับเลขติดบ่คือกันบ่พ่อ
มันสูตรมันมาของมันมาเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งมันสิไปบ่
ครับ
มันสิติดบ่ซั่นนี้เพราะว่ามันอยู่นี่
อืม
คันธรรมดานั่น มันสิมักพุ่นตัวเก้าพุ่นตัว 90พุ่นตานี่แต่ว่ามันหันมา
ตัวใด อ่า อืม
มันบ่ได้มาตัวนั้น
อืม
มันได้มาหกกับห้า
งวด งวดที่แล้วเน้นคักวงให้คัก90อืม
บ่ได้ก็บ่
บ่มาบ่เข้างวดที่แล้วจะบ่มาย้อนหลังบ่ละพ่อ
บ่ ก็สงสัยอยู่นี่แหล้วบักศูนย์มาได้ตานี่
อืม อืม
ศูนย์ก็มาแรงอยู่คือกัน
อืม
แต่ธรรมดามันสิมีสูตร แต่ว่าเจ้าของเล่นสูตรเดียวสูตรหนึ่งมันสิมาหา
ครับ
มาหกกับศูนย์ตัว
ครับ
แต่ว่าหันเฮาบ่เอาสูตรบ่เคยเล่น
อืม อืมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
บ่เคยปล่อย เออ
อ่า
เฮานี่ละหกกับห้านี่ละ
นะครับมาเบิ่งน้ำกัน วิ่ง5กับ6นะพ่อเนาะ
เออ
อ่า ท่านผู้ชมเบาเท่าจะเขียนให้ นะครับ
แต่ว่าจะคือพอกันเด้อคันตานี่บ่เข้ามันเลขตัวนี้มันสำคัญดิ
เลขเลขเด่นมากอยู่ที่พ่อแต่ว่ามันเลขติดพ่อจับบ่เข้า
ฮะ จับบ่เป็นบ่ได้บ่เก่ง
อืม แต่ว่าเลขเด่นนี่มาเลยนะครับเลขเด่นมาตลอด นี่งวดนี้วิ่ง5กับ6
ห้ากับหก
อืม จับคู่ตัวใดก็พอ
60 63 64
อืม อืมเอาลักหา
ลักห้าก็52 53 54
อืม 52 53 54หลัก6 60 60 63
60 64
64จะบ่มาหาศูนย์ตัวพ่อบ่จับคือกันนี่บ่ท่านผู้ชม อืม นี่ ตัวเลขประจำเบ้าเท่าพอแล้วบ่จับ
บ่จับ
เออ อืม
บ่ใส่ซื่อๆนี่ตานี่
เออว่าไซมันจะมานี่แหล้วก็จะว่าอ้าวจับบ่เข้าอีกเพิ่นจะว่าอืม
ลองเบิ่งตานี่ก่อน
อ่า
พี่ตาบางหันก็จับบ่ถือคือกัน
ครับอืม
คันธรรมดามันตามสูตรมันสิ มันจับใส่กันมันบ่มาจักเที่ย
อืม
ธรรมดาบ่สิจับ มันสิมา83
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ถือเก่าละมันออก38ว่างั้นแต่ว่าเฮาสูตรนี้ละ
ครับ อืม เพราะว่างวดที่แล้วนี่เลขเด่นพ่อนี่เห็นบ่ครับท่านผู้ชม มา8 9กับ8แต่ว่าพ่อเพิ่นเด่นที่เก้านะครับ
มักแน่
90งวดนี้อย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โบแน่ที่สัญจรนี่สัญจร9มาทุกงวดดีพ่อ
มักอยู่
สัญจรนี่เก้ามาสุงวดดิอืม
นี่ละ
อ่า
ให้ระวังเอาบักหกกับบักเก้านี่
อืม
มันอาจเป็นไปได้
จาก60มันจะเป็น90ตัวเก่าดิพ่อ
ปีนก็ได้
เออ อืม
กลับหัวกลับหางก็ได้อยู่นะ
ครับ
แต่ว่ากะสูตรนี้ละ
เน้นลักได้ละหากับหกนี่
มันตามเดิมมันกับบักหาละ
มาคา อืม
บ่ก็บ่
52 53 54 54นี่ก็เป็นเลขไม่ยากบอกจากเทียได้อพอเด้อ
บ่มีจักเทื่อแต่ว่ามันก็จะไปตามสูตรเฮา
อ่า 50งวดนี้บ่จับคือกันนี่แล้วนี่มันจะปีนมาใส่นี่มักศูนย์
<laughs> ให้มันไปออกอยู่รถบ่าวเฒ่ารถ
53 63นี่จับคือกันอยู่54 64ออกอยู่อืม
เห็นบ่พ่อ
ให้มันไปออกอยู่รถ
อืม เน้นคักๆคือตัวใดล่ะพ่อมาคัก
มันเป็นจังไดล่ะเป็นกระเตอกระเติงอยู่
ๆอืม
เพราะเพิ่นมักกันพี่ล่ะโต660กับ
อืม
664นี่ล่ะ
เอาก็คือมาเน้น52
หานี่มัน52นี่
ครับ
มันเป็นเลข ก็บืนง่ายอยู่ดอกแต่ว่าบ่บืนยากเท่าหาสี่
ครับ ครับ
ธรรมดานี่มัน52นี่ล่ะโตมักแต่ว่าเฮาอั่นว่าศูนย์นี่มันดื้อแล้วตานี่
อืม ครับ
คือว่าอยู่นี่บักศูนย์นี่
อืม อืม
ตานี่แต่ว่ามันอยู่ศูนย์
อืม
แต่ว่าบ่ใส่บักหาน่ะ
ครับ
บ่ 50
เอาพอมัก60 64คือประเด็นทั้งหกคือเด่นทั้งหา
บักหามันกระเด็นอยู่คือกัน
ครับ
หามันหาแต่ว่ามันโตติดมันนี่
ครับ
มันเป็นโตบ่งามปานใด
ครับ
นั่นนะ
อืม
แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนดอกมันก็บ่แม่นโตเฮามักโตเฮามักว่างหันก็จดเห็นบ่จด
เอาเน้นหา ครับ อืม
มักหลายที่โตว่างหันจดเลย
52 53 54เน้นหลักหาแต่ถ้าหกนี่คือมัก60กับ64
อยากหา 60 64
แต่ว่าหกนี่บ่ได้ให้เป็นตัวเน้นตัวเด่น
บ่เป็นตัวเด่นแต่ว่าก็เป็นตัวเด่นที่หา
เด่นที่หา หานี่บ่จับ50
บ่จับ50
อืมอืม
แต่ว่า นั่นละโตสิจับแท้ๆแต่ว่าบ่จับ
อืม
เอา52ใส่เลย
เอาท่านผู้ชมนะครับ พอคุณว่ามักลักหา
แต่ว่าก็ลองเบิ่งเพราะว่าเฮาเล่นสูตรนี้ลองเบิ่ง
นะครับภาพผู้ได้มักตามพ่อก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับเบิ่งไว้ซื่อๆ
นะ บ่เป็นหยังเบิ่งไว้
เบิ่งไว้ว่าจะเป็นจังไดจะเดินดีบ่
มันสิเดินบ่แต่ว่า
ตาเล็ก
คันบ่เดินตานี่
<laughs> อ่า
มันขอจบซะบ่
อ่า
มันมักอยู่ดิตานี่มัก
<laughs> บ่แน่เด้นี่ผมว่าเลขเด่นพ่อนี่มาอยู่แล้วเลยหากับหกนี่ต้องมีติดแล้วนี่
ดิ จังว่ามัน
แต่ว่านี่คันสัญจรผมว่าหามันจะไปติดเก้าหกก็ไปติดเก้าหาเก้าหกเก้าไปจังซี่พ่อ เออเพราะว่ามันสัญจรนี่เก้าเด่น เออ
เข้าเด่นอยู่
เก้าเด่นกับหางวดนี่ผมเพิ่นมักหาศูนย์มักเลขประจำนี่แหละคันมันปีนมา60ก็จะมาหาศูนย์ท่านผู้ชม อันนี้เบ้าเท่าวิเคราะห์ให้วิเคราะห์กับพ่อนะครับเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นกระเด็นมานี่แหละถ้าผู้ใดมักลัก6 60 64หาลอตเตอรี่ไว้เลย เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมลักหา52 53 54ตัวเน้นเน้นลักหาถ้าลักหกผู้ใดมักพ่อเพิ่นมัก60กับ64เอาพอเนาะ
ละมักหกละ
เอาขอบคุณพ่อใหญ่ยาวท่านผู้ชม
ศูนย์นี่คิดว่าสิดื้ออยู่เด้ตานี่มันวางหัน
เอาศูนย์กระเด็นอยู่ที่พ่อ
นะโม วางหันน่ะมักหลาย
อ่า
แต่ว่าตานี่ละหามันจังไดก็ได้เอาลองเบิ่ง
เอา พอกันคลิปหน้าพอกันคลิปหน้านะพ่อเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอา
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ให้โชคดีให้โชคดีทุกคน
ค่ะให้โชคให้มา